รายการธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้ามาพบปะกับท่านอีก วันนี้เป็นวัน ที่ ยี่สิบสอง ของเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อากาศอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส <coughs> วันนี้อยากจะพาท่านมาศึกษา ในหมวดธรรมที่พุทธเจ้าทรงตั้งหัวข้อไว้แล้วก็ถาม เราทั้งหลายหรือถามผู้คนทั้งหลายหรือรวมทั้งแนววิธีปฏิบัติ ของคนทั้งหลายที่ว่า ไปหาความความสุขที่แท้จริงมันคืออะไร เราก็มีแนวทางกันสมัยก่อนเยอะมากมายแต่ในที่สุดแล้ว พระองค์ก็ทรงหาความสุขที่แท้จริงได้พบ เรามาศึกษาในประเด็นอย่างนี้กัน ประเด็น ความสุขที่แท้จริงคืออะไร หรืออะไรคือความสุขที่แท้จริงของชีวิต นะเรา อาจจะได้ฟังได้ศึกษาว่า นี่ไงความสุขของชีวิตก็คือ การที่เรานั้น ดูแลสุขภาพที่ดีออกกำลังกายกินอาหาร มีบ้านมีเรือนมีรถมีทรัพย์สินเงินทองมีบุตรมีภรรยาข้าทาสกรรมกรทั้งหลาย อันนี้แหละเป็นความสุขนะ อันนี้ความสุขของญาติโยมทั้งหลายความสุขแบบในกรอบ ถึงแม้โยมจะมีความสุขจะอยู่บ้านอยู่ป่าเข้าไปในเขาอยู่ในถ้ำในเหว ในอะไรก็ตามแต่ในที่สุด เราก็บอกว่าเนี่ยเป็นความสุข แต่แท้จริงความสุขเหล่านี้มัน มันเป็นของเกิดดับ และเป็นของคู่กันเมื่อมีสุขทุกข์จะมีเมื่อมีทุกข์สุขจะมี อันนี้มันสุขคืออะไรล่ะอะไรคือความสุข พระเจ้าทรงตรัสว่าเราสุขเพราะมีตาสุขเพราะมีหูสุขเพราะมีจมูกสุขเพราะมีลิ้นที่ได้กินอาหารเนี่ย สุขเพราะมีกายสุขเพราะมีใจ มันเป็นของอาศัยกันถ้าหากว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจ มันเสียไปมันก็ไม่สุขเลยใช่ไหมฮะแล้วถ้ามีตาก็จะได้เห็นรูปหูจะได้ฟังเสียงนะ เราแก่ไปทุกวันทุกวันถูกเก็บหูเก็บตาใช่ไหมมันก็ไม่มีความสุขแล้วกันเนี่ย <coughs> ถึงแม้เราจะมีความสุขแต่ในที่สุดความสุขก็หมดไปจางไป อันนี้ความสุขที่แท้จริงของชีวิตคืออะไรทุกคนกลัว กลัวกลัวตายใช่ไหม ทุกคนกลัวตายก็เลยคิดว่าแสวงหาความสุขด้วยการเลี้ยงกายดูแลกายอย่างหมอก็เอาบำรุงกาย กินอาหารเสริมดูแลกายแต่ในที่สุดกายนี้มันก็อยู่ได้แค่ร้อยปี จะดูแลยังไงในที่สุดกายนี้ก็ต้องแตกสลายอย่างเงี้ย คนสมัยครั้งพระพุทธเจ้าเขาก็คิดว่ามันต้องหาความสุขที่แท้จริงคือยังไง นะวิธีสมัยก่อนก็มีหลายอย่างความคิดออกนอกกรอบจากหลายกลุ่มที่เขาคิดกัน อย่างพวกเราทั้งหลายเนี่ยคิดอยู่ในกรอบคิดจะดูแลร่างกายบำรุงร่างกายมีบ้านมีเรือนมียศมีทรัพย์สินเงินทอง ซื้ออาหารเสริมมียามีหมอดูแลสุขภาพอะไรเนี่ยเป็นความคิดในกรอบ คนสมัยก่อนเขาคิดนอกกรอบ มีอยู่หลายกลุ่มด้วยกันบางกลุ่มก็คิดว่า เนี่ย เราต้องออกจากความตายด้วยการไปอยู่ป่า เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยพระเจ้าพรหมทัต พระเจ้าพรหมทัตนี่เป็น เป็นเรื่องที่พระองค์พระพุทธเจ้าทรงยกมาเล่าให้หมู่ภิกษุฟังว่าในสมัยก่อนนู้นน่ะ มนุษย์เราเนี่ยต้นต้นยุคต้นมนุษย์รุ่นแรกๆเนี่ยอายุ แปดหมื่น ปี ยาวนานมากนะ และยุคสมัยนั้นศีลธรรมก็ดีไม่เสื่อมศีลตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อห้าไม่มีไม่ขาดเลยนะ แล้วพระองค์ทรง บอกช่างตัดผมว่าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเห็นผมเรางอกจงบอกนะเงี้ย เมื่อพระราชาพระเจ้าพรหมทัตอยู่มาได้ สี่หมื่น ปี ผมก็งอกนะ ช่างการบกเห็นก็เอา เอาผมงอกมาให้ดู พระเจ้าพรหมทัตเห็นว่าโอ้ความตายมาใกล้เราแล้วผมเรางอกแล้วนะ ผมเรางอกแล้วเห็นไหมฮะ เอาก็เรียกลูกเรียกหลานเรียกภรรยาเรียกบุตรเรียกช่างกันบกมามอบบ้านมอบทรัพย์สมบัติมอบบ้านสวยให้เขาไปหมด เราจะไปหาโมกขธรรมคือหนีจากความตายนะว่าหาความตายด้วยการไปอยู่ป่าไปบวชเป็นฤาษีนั่นแหละเห็นไหมฮะ อันนี้คือหาทางออกด้วยการอยู่ป่า บางกลุ่มก็หาทางออกด้วยการบูชา ในประเทศอินเดียก็มีบูชาไฟนั่งย่างไฟบูชาไฟรถไฟบูชาด้วยถั่วด้วยของเขียวของอะไรต่างๆสารพัดเลย บูชาไปจนถึงขนาดบูชาพระอาทิตย์บูชาพระจันทร์บูชาแม่น้ำ บูชาภูเขาบูชาเจดีย์ว่านี่แหละจะทำให้เราไม่ตายจะทำให้เรามีความสุขหลุดรอดพ้น หลายคนก็ทำอยู่อย่างนี้ แต่ก็หนีความแก่ความเจ็บความตายไม่ได้ นะเห็นไหม บางกลุ่มก็บอกโอ้ยการกินอาหารนี่มันมันลำบากมันเป็นเรื่องของวกวนอยู่ทางโลกอยู่ อย่ากินอาหารเลยกินอุจจาระของตัวเอง <laughs> กินไปกินไปจนตายคา อุจจาระของตัวเองก็มีอะไรเงี้ย หรือบางกลุ่มก็บอกโอ้ยกินอาหารก็กินไป มันต้องไม่นุ่งเสื้อผ้านะเป็นนักบวชชีเปลือยนะหรือบางกลุ่มก็บอกว่าโอ้ยมันต้องทรมานตนเอง ทำให้ตนเองลำบากกรรมทั้งหลายมันจะได้หมดไป ก็เลยยืนบนน้ำนั่ง ยืนตากแดด หัวฝังดินนั่ง ย่างไฟทำอะไรต่างๆที่ทรมานตัวเองอ่ะ เขาก็คิดว่านี่แหละจะเป็นทางไม่ตายอย่างเงี้ย พระเจ้าเองก็ทรง ถือแนวทางเหล่านี้เพราะมีอิทธิพลคิดว่าน่าจะออกจากความไม่ตายออกจากความตายได้อย่างเงี้ย อันนี้เขาเรียกกลุ่มคิดนอกกรอบนะ อย่างญาติโยมทั้งหลายคิดนั่นแหละมีดูแลสุขภาพพบหมอทุกเดือนทุกสามเดือนอะไรนะอันนั้นคิดในกรอบ หนีทำยังไงก็ไม่พ้นตายหมอก็ตาย แต่เมื่อเขาคิดนอกกรอบอย่างนี้และกลุ่มนี้ก็มีอยู่บนโลกนี้ญาติโยมหลายไปประเทศอินเดียก็มีนักบวชชีเปลือยมีนักบวชแก้ผ้า มีพราหมณ์มีฤาษีมีอะไรสารพัดหมดแหละ แล้วเขาก็ไปพึ่งอะไรบ้างรู้ไหมพึ่งภูเขาบ้าง นี่แหละภูเขาศักดิ์สิทธิ์นี่แม่โยมก็บอกเอาไปประเทศไทยก็มีนะทางไหนทางใต้นั่นนะ โอ้บูชากันเทศกาลบูชาเป่าร้องห่อหอมกันนะว่าเนี่ยภูเขานี่ศักดิ์สิทธิ์นะ บางที่ก็บูชาเจดีย์ใช่ไหมทางทางอุบลเราก็เจดีย์ ทางอีสานเราว่าเจดีย์นั่นเจดีย์นี่ศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมก็ไปพึ่งไปบูชา เพื่อจะให้ตนเองหลุดพ้นจากความไม่ตายแต่ก็ ไปบูชายังไงก็แก่เจ็บตายอยู่ดีใช่ไหม พระองค์ก็ทรงทรมานตนอย่างนี้ทำตามทุกอย่างจนขนาด พระองค์ทรงตรัสกับว่าสารีบุตร ว่าเราเนี่ย อาบน้ำลงน้ำสามเวลาเลยเช้ากลางวันเย็นเลยเดินจงกรมเดินย่อง ย่องขนาดปลาอยู่ในน้ำไม่สะเทือนน่ะโอ้โหขนาดไหนทรมานตนขนาดนั้น อดอาหารก็อด <coughs> จนถึงขนาด ทานอุจจาระของตัวเองอ่ะ ก็ไม่เป็นหนทางตรัสรู้ ในสุดพระองค์ก็เลยทรงถอยมา ไม่เอาละไม่เอาศึกษาแนวทางของกลุ่มนี้ละ คิดนอกกรอบก็จริงแต่มันมันไปไม่ได้อะ ทดสอบมาแล้วสุดโต่งไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงไง พระองค์ก็เลยทรงหันมาศึกษา ลมหายใจเข้าหายใจออกนะเพราะพระองค์ก็ทรงได้อานาปานสติมาตั้งแต่สมัยเป็นพระชาเป็นพระเยาว์ตั้งแต่สมัยเป็น เจ้าชายสิทธัตถะอายุเจ็ดปีนะหกปีเจ็ดปีก็ไปนั่งเข้าฌานที่ใต้ต้นหว้าโยมก็คงจะเคยได้ ศึกษาเรื่องพุทธประวัติเนี่ย พระองค์ก็เอากลับมาใช้อานาปานสตินะมีสติอยู่กับลมหายใจเข้ายาวก็รู้ชัด ว่าหายใจเข้ายาวหายใจ ออกยาวก็รู้ชัดว่าหายใจออกยาวหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าเข้าสั้นออกสั้นก็รู้ชัดนะ ทำกายสังขารให้ระงับหายใจเข้าหายใจออกอย่างเงี้ย ผมก็ทรงใช้ตัวนี้แล้วก็ในที่สุดพระองค์ก็ได้เข้าใจเรื่องอริยสัจสี่ เรื่องทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคที่เรียกว่าสุขทุกข์เนี่ย ก็เลยเข้าใจว่า สุขที่แท้จริงไม่ใช่ไป ทรมานตนหรือไป ทำอะไรให้ตนเองลำบากสุขที่แท้จริงก็คือเข้าใจสิ่งที่เรามีทุกข์นี่รู้ที่เรามีสุขนี่แหละ อะไรอะที่เราว่ามีสุขเราก็สุขทางตาสุขทางหูสุขทางจมูกสุขทางลิ้นสุขทางกายไปจนถึงสุขทางใจมันมีเท่านี้ อายมไม่ต้องมากอ่ะอย่างเมื่อคืนนี้เนี่ยทางใกล้ๆวัดป่าเนี่ยเขามี ปิดวิกมหรสพใช่ไหม โยมบางคนก็ไปนั่งดูทั้งคืนเพิ่งหยุดไปเมื่อสักครู่นี้เองตีสี่นะฮะ เขาก็บอกนี่เป็นความสุข แต่แท้จริงมันเป็นความสุขอดนอนอดตลับอดตนอนเสียงดังมาก อาตมาอยู่ที่กุฏินี่ก็ นอนแทบไม่ได้เหมือนกันแต่ก็หลับไปอยู่ เอาธรรมะมาเปิดใส่หูแล้วก็หลับไปอยู่ แต่หลับได้ไม่เยอะเพราะว่า เสียงมันดัง เพราะมันมีหูเนี่ยเสียงก็มีนะ แต่อันนั้นเป็นความสุขก็ว่าเป็นความสุขแต่แท้จริงก็เป็นความทุกข์อย่างเงี้ย คนทั้งหลายไม่เรียนรู้เรื่องสุขทุกข์ที่มันเกิดขึ้นกับตัวเอง สุขทุกข์ที่เกิดขึ้นเพราะมีตาหูจมูกลิ้นกายใจอย่างถูกต้องไม่เข้าใจในเรื่องอริยสัจสี่ เราจึงไปเที่ยวแสวงหาทางพ้นทุกข์จากภายนอกตัวเราเลยเราไม่ได้พ้นทุกข์สักที นั้นสุขทุกข์จริงๆเนี่ยพระเจ้าทรงตรัสว่ามันมีอยู่ที่ ห้าสิ่งด้วยกัน คือทุกข์เพราะรูป ทุกข์เพราะเวทนาทุกข์เพราะสัญญาทุกข์เพราะสังขารทุกข์เพราะวิญญาณ มันมีห้าตัวนี้แหละ ที่มันเป็นทุกข์หรือมันเป็นสุข มันจะเป็นสุขก็สุขตรงนี้ถ้ามันจะเป็นทุกข์ก็ทุกข์ตรงนี้อย่างเงี้ย คราวนี้เมื่อเราเข้าใจหลักอย่างนี้แล้วจะได้อะไรพระเจ้าก็ทรงแสดงธรรม ด้วยการบอกบอกให้เราทั้งหลายรู้ว่าสิ่งที่เรามีนะ มันมันไม่เที่ยง ทำไมไม่เที่ยงมันเกิดดับโยมมีสุขก็ว่าขอให้สุขนี้อย่าจากเราไป อย่าหนีเราไปมันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหม มีสักคนไหมที่บอกว่าโอ้ยเราสุขจังเลยจากการดูดูดูแล้วก็สุขสุขสุข ไม่มีทุกข์ก็เป็นไปไม่ได้ นะเพราะว่า สภาวะของการดูก็เป็นเป็นธรรมารมณ์อันหนึ่งที่พระเจ้าทรงตรัสว่า เพราะมีตา มีรูปมีจักขุวิญญาณไปร่วมรับรู้รูปจึงปรากฏที่ตา เมื่อรูปปรากฏที่ตาแล้วจึงเป็นธรรมที่เป็นเหตุ ให้เกิดธรรมข้อต่อไปมันมีเหตุของมันฮะ เมื่อมันมีเหตุของมันอย่างนี้โยมจะบอกว่าโอ้ขอเหตุอย่างนี้อย่ามีมันก็เป็นไปไม่ได้ก็มีตามีรูปอะ แล้วจักขุวิญญาณไปร่วมรับรู้เป็นธรรมที่เป็นเหตุเหตุที่จะมาจากธรรมก็คือพอใจไม่พอใจหรือเฉยๆอันนี้แหละพระองค์ทรงเรียกว่าสุขทุกข์ หรือเฉยๆเนี่ยเราไปเรียนก็เรียนของใครเรียนของตัวเรานะ แล้วสุขทุกข์เนี่ยพระองค์ก็ทรงสอนต่อไปว่าสุขทุกข์ไม่ได้เป็นของใคร แต่สุขทุกข์นี่มีเพราะมีตาหูจมูกลิ้นกายใจ เอากลับมาดูตรงนี้ว่าเอาทำไมพุทธเจ้าทรงสอนอย่างนี้ให้แนวคิดอย่างนี้ จนในที่สุดเราจะเข้าใจว่าสุขทุกข์นั้นเป็นไปตามปฏิจจสมุปปนธรรมเป็นธรรมที่อาศัยกันและกันเกิดขึ้นเห็นไหมฮะ เพราะมีตารูปก็มีเพราะมีหูเสียงก็จะมีมีจมูกกลิ่นก็จะมีมีลิ้น การรับรสนะ อร่อยไม่อร่อยก็จะมีมีกายการสัมผัสเย็นร้อนออกแข็งก็จะมีมีใจความรู้สึกนึกคิดก็จะมีเห็นไหมฮะ เมื่อมันเป็นอย่างนี้แหละอันนี้แหละพุทธเจ้าทรงตรัสว่าสุขทุกข์ไม่ได้เป็นของใครสุขทุกข์ เป็นของที่เป็นสิ่งที่อาศัยกันและกันอันนี้ก็กลับมาดู พระองค์ก็ทรงสอนต่อไปว่าอ้าวตาเราก็มีตาใช่ไหม หูจมูกลิ้นกายใจก็มีแล้วโยมก็ลองคิดดูว่าลูกของเราหลานของเราเหลนของเรา หลนของเราหรือคนที่จะเกิดในอนาคตน่ะที่มีตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยก็เหมือนเรา มีสุขมีทุกข์เฉยๆเหมือนเรา มีแก่มีเจ็บมีตายเหมือนเราอย่างเงี้ย พระองค์ทรงแสดงอย่างนี้นี่แหละสุขทุกข์ไม่ว่าใครก็ตามจะนับถือศาสนาอะไรก็ตามนับถือลัทธินับถืออะไรก็ตามสุขทุกข์ก็มีอยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจนี้เอง เห็นไหมเมื่อเข้าใจสุขทุกข์ที่แท้จริงคือตาหูจมูกลิ้นกายใจแต่ว่าสุขทุกข์ที่แท้จริงตัวนี้มันไม่ยั่งยืน มันเป็นของเกิดดับ แล้วก็สุขทุกข์อย่างนี้มันเป็นสุขทุกข์ที่หลงยึดหลงถือเพราะว่า เมื่อเราหลงยึดหลงถือโยมสังเกตดูสิมันเป็นธรรมที่เป็นเหตุเลยอ้าวสมมติโยม เห็นรูปทางตา ไม่ว่าจะเป็นลูกเป็นหลานเป็นข้าวของเงินทอง เราเห็นแล้วเกิดพอใจเนี่ยพอใจก็ชอบใช่ไหมอยากได้ พอได้มาแล้วก็เกิดความจับอกจับใจนะบ้านเรือนรถของเราอะไรของเราก็ได้ถ้าเกิดสิ่งเหล่านั้นมัน ล้มหายตายจากหรือสูญเสียไปล่ะอ่ามันก็จะเป็นทุกข์ใช่ไหมฮะ หรือสิ่งนั้นไม่เป็นดังใจก็จะเป็นทุกข์เอามีลูกมีหลานเลี้ยงลูกก็ไม่เป็นอย่างใจเลยเป็นนักเลงเป็นอันธพาลขี้เหล้าเมายาโยมคิดว่าเป็นเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ก็เป็นทุกข์ใช่ไหม จากการที่มีตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่แหละอย่างเงี้ย นี่แหละพระองค์ทรงตรัสว่าสุขทุกข์ไม่ได้เป็นของใครแต่สุขทุกข์เป็นปฏิจจสมุปปนธรรม สุขทุกข์ที่แท้จริงเนี่ยของชีวิตเราเนี่ย มันไม่ใช่มีแค่ กินแล้วก็นอนแล้วก็รอตายกันไปแต่พระเจ้าทรงเห็นว่า สุขทุกข์ที่แท้จริงของเราเนี่ยจากการที่เราเข้าใจ เข้าใจสิ่งที่มีนี่แหละ แล้วคิดเสมอว่าเมื่อเรามีสิ่งใดสิ่งนั้นก็จะไม่มี เอาเราก็เห็นคนอื่นแสดงให้เราดูตลอดไงเอาคนนี้ เคยเป็นพ่อเป็นแม่เราเอาพ่อแม่เราก็ตายจากเราไปแล้วเราก็เหลือเราเดี๋ยวอีกหน่อยเราก็ต้องตายเหมือนอย่างพ่อแม่อย่างเงี้ย ทำไมพระเจ้าทรงสอนอย่างนี้สอนอย่างเช่นตอนที่พระองค์เสด็จออกจากวังเนี่ย เป็นเจ้าชายสิทธัตถะนะร่ำรวยมี สนมมีคนรับใช้มีปราสาทสามฤดู ฤดูร้อนฤดูหนาวฤดูฝนมีคนดูแลอย่างดี ไม่ให้ออกนอกวังเลย แต่ว่าพระเจ้าสุโธทนะก็ยังพลาดพอพระองค์อายุได้ยี่สิบเก้าปี นะมีพระโอรสละจะประสูติแล้วก็ไว้วางใจว่าโอ้เครื่องผูกมัดนี่หนาแน่นละ อย่างน้อยมีปราสาทสามฤดูมีความเป็นพระมหากษัตริย์ก็จะมอบให้อยู่แล้วอย่างเงี้ย เหลือแต่รอเวลาบูรณาภิเษกแต่งตั้งแค่นั้น แต่พระองค์ทรงขอพระราชบิดาเสด็จออกไปนอกวัง พระเจ้าสุโธทนะก็เอ้าเมื่อจะออกไปนอกวังก็ต้องสั่งทหารให้ไป จัดการ ไปไปจัดการให้มันเรียบร้อยอย่าให้เห็นคนแก่คนเจ็บคนตายอย่างเงี้ย แต่ว่า ก็มีเขาเรียกว่าเทวดานิมิตแต่ว่าไงเทวดานิมิต พระองค์ไปก็ไปเจอคนแก่คนเจ็บคนตายและเห็นสมณะ ก็เลยเห็นว่าโอ้ สิ่งนี้ไม่ได้เป็นความสุขเลยเราอยู่ในสุขสุขอยู่ในวังไม่เห็นคนแก่ไม่เห็นคนเจ็บไม่เห็นคนตาย มันหลอกลวงเราเนี่ย แต่ก็นั้นเลยเราก็ต้องออกจากสิ่งที่แก่เจ็บตายนี้ให้ได้ก็เลยทรงไปแสวงหาทางอย่างนี้อย่างเงี้ย สละราชสมบัติออกไปนะ อันนี้แหละก็ออกไปประพฤติปฏิบัติธรรมอยู่หกปี ลองผิดลองถูกตามแบบที่ครูบาอาจารย์ในสมัยก่อนเขาทำมาก็ไม่เป็นแนวทาง ตรัสรู้ในที่สุดพระองค์ก็ทรงกลับมาศึกษานี่แหละที่กายาวานาคือศึกษาตาหูจมูกลิ้นกายใจ ก็เลยเข้าใจ สุขทุกข์เนี่ยมันเกิดเพราะเรายึด เพราะเรายึดถือ เมื่อเรายึดถือมันจะมีความสุขความทุกข์อยู่ตรงนั้นอย่างเงี้ย แต่เมื่อไรก็ตามเราไม่ได้ยึดถือไม่ว่าจะเป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่เป็นของเราเราไม่ได้ยึดถือ เมื่อเราไม่ยึดถืออันนี้ทุกข์ก็จะดับลง อันนี้ต่างหากที่จะเรียกว่าเป็นเป็นสุขที่แท้จริง คือการปล่อยวางนั่นเอง ให้เราจะทำไงปล่อยวางได้ล่ะ เพราะส่วนมากจะมีเราเห็นไหมโยมสังเกตดู พุทธเจ้าสอนว่าเนี่ยคนทั้งหลายทุกข์เพราะยึดนี่ทุกข์เพราะมีเรา ตาเห็นรูปเราก็บอกว่าตาเราเห็นใช่ไหม หูได้ยินเสียงก็บอกว่า ในหูเราจมูกได้กลิ่นก็บอกจมูกเราลิ้นได้รับรสก็บอกลิ้นเรา กายสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งก็บอกกายเราหรือเป็นโรคเป็นภัยก็บอกว่ากายเราเห็นไหม ใจนึกคิดก็บอกว่าใจเรามันมีเราอยู่ตรงนั้นตลอดนะ แต่พระเจ้าทรงตรัสว่าไม่ใช่เรานะ ไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่เป็นตัวเป็นตนของเรา ใครก็ตามเมื่อเกิดขึ้นมาบนโลกนี้เมื่อมีตาหูจมูกลิ้นกายใจ ก็เป็นอย่างเรานี่แหละมีสุขมีทุกข์มีเฉยๆมีโรคมีภัยมีแก่มีเจ็บมีตาย เนี่ยกำลังจะบอกให้เราว่าวางความยึดถือนั้นซะ แล้วเมื่อเราวางความยึดถือนั่นแหละอันนั้นจะพบสุขที่แท้จริง สุขที่แท้จริงคือการปล่อยวาง ปล่อยวางแม้กระทั่งอารมณ์ความรู้สึก ขนาดพระองค์ทรงตรัสว่าการเจริญสมถภาวนาเนี่ยนะเป็นความสุขที่ไม่น่ากลัว เมื่อเราเจริญสมถภาวนาได้ดีจะเกิดความสุขในจิตใจแล้วจะเอาสุขตัวนี้นะไปล้างทุกข์ความวิตกกังวลของเรา โดยการเข้าใจตามความเป็นจริงว่าอ้าว มันเป็นอำนาจที่ไม่มีใครที่จะไป ไปทำให้มันเป็นอย่างที่เราต้องการน่ะ เพราะว่าสิ่งของกายตาหูจมูกลิ้นกายใจมันเป็นของ เปลี่ยนแปลงเป็นของที่ไม่มีใครยับยั้งได้มันต้องเป็นไปตามอย่างนี้ เหมือนกับวันเวลาวันเดือนปีอ่ะใครจะบอกขอให้มันหยุดอยู่ตรงนี้ก่อนอย่าไปข้างหน้าก็เป็นไปไม่ได้อย่างเงี้ย พระองค์ทรงอธิตรัสว่านี่แหละมันเป็นอำนาจของกฎอิทัปปยตาปฏิปฏิจจสมุปบาทอาศัยสิ่งนี้สิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้ก็เกิดขึ้นอย่างเงี้ย ก็เหมือนพระองค์ทรงทรงตรัสว่ามีอำนาจขนาดไหนก็สั่งตัวเองว่าขออย่า ขอผมอย่างงอกขอหนังอย่าเหี่ยวฟันอย่าหลุดขออย่าแก่อย่าเจ็บอย่าตายไปเลยเนี่ยสั่งไม่ได้ขอไม่ได้ปรารถนาแล้วก็ไม่ได้อย่างเงี้ย แต่เมื่อเรารู้ความจริงเนี่ยพระองค์ทรงตรัสว่าเราสามารถปล่อยวางได้ อันนี้ต่างหากที่เป็นความสุขที่แท้จริง ว่าเราปล่อยวางจากการยึดมั่นถือมั่นแล้ว กายนี้มันก็ต้องเป็นไปอย่างนี้ไม่ใช่มีแต่แค่เรา คนอื่นที่เกิดมาบนโลกนี้เมื่อมีกายมีตาหูจมูกลิ้นกายใจก็เป็นอย่างนี้ อันนี้เข้าใจธรรมชาติเข้าใจตัวเราอย่างถูกต้องแล้วก็เข้าใจคนอื่นแล้วเข้าใจคนทั้งโลกก็เป็นอย่างนี้อย่างเงี้ย โยมจะไปอยู่ในไหนในขั้วโลกไหนก็มีแก่เจ็บตายหมดแหละมีรักมีชังมีอิจฉาริษยาก็เป็นอารมณ์ของโลกอย่างนี้ มันเป็นอย่างนี้นะ เมื่อเรารู้ความจริงอย่างนี้ก็แสวงหาความสุขที่แท้จริงด้วยการหัดปล่อยวาง โยมก็ต้องปล่อยวางล่ะไม่ปล่อยก็ต้องปล่อยเมื่อผมมันงอกโยมไปทำไงจะไปย้อมเคมีเหรอ โยมย้อมมันบ่อยๆสารเคมีเข้าทางศีรษะเข้าสู่หนังก็ไปเก็บสารพิษไว้ที่ตับ ย้อมผมบ่อยๆทาสารเคมีบ่อยๆตับก็มีเชื้อโรคเยอะโยมก็จะเป็นโรคเบาหวานความดัน เป็นโรคตับแข็งตามมาอย่างเงี้ย เราหลงหลงเชื่อผิดๆแต่ไม่ก่อนนี่บอกว่ามันต้องกินตับที่เป็นการบำรุงตับ แต่แท้จริงตับของคนเนี่ยหรือสัตว์เนี่ยที่มีตับเนี่ยมันเป็นคลังแห่งเชื้อโรค ตับจะเป็นแหล่งเก็บเก็บสารพิษสารเคมีไว้เนี่ย เมื่อตับไม่สามารถหลั่งน้ำดีออกมาได้เพราะถูกสารพิษสารเคมีไปอุดตันไว้อย่างเงี้ย ก็จะป่วยเป็นโรคเบาหวานความดันหัวใจหรือโรคตับแข็งอะไรอย่างเงี้ยจากตับที่ไม่สามารถ ทำน้ำดีออกมาช่วยย่อยอาหารมาแปลงอาหารให้เป็นธาตุไปอื่นๆอย่างเงี้ย นั้นก็เข้าใจได้เลยเมื่อเราเกิดมาแล้วบนโลกนี้ในที่สุดก็นี่แหละแก่เจ็บตาย วิธีหนีแก่เจ็บตายของพระพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์ทรงตรัสว่าเป็นวิธีที่พระองค์ทรงทำมาแล้วและประสบความสำเร็จ คือการเจริญอานาปานสตินี่แหละอยู่มีสติอยู่กับลมหายใจบ่อยๆวันละสามหนสี่หนห้าหนก็ได้ นั่งก็ได้นอนก็ได้ขณะอุจจาระปัสสาวะก็สามารถมีสติอยู่กับลมหายใจได้ อย่างนี้แหละจะได้รับความสุขแท้สุขที่แท้จริง สุขที่แท้จริงไม่ได้มี สุขแท้จริงไม่คือจากการไม่มี แต่ถ้าโยมมีมันไม่ใช่สุขแท้จริงมันเป็นสุขปลอมจอมปลอมมันเป็นสุขที่เต็มไปด้วยความวิตกกังวลอยู่ตรงนั้น ไม่ต้องมากแค่เรามีตาหูจมูกลิ้นกายใจเราก็มีทุกข์มีความกังวลอยู่ตรงนั้น แต่เมื่อไรก็ตามตาเราเห็นตามความจริงตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่ใช่ของเราแต่เป็นไปตามกฎกลไกธรรมชาติ เราก็ใช้ตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราเป็นเหมือนพ่วงแพเป็นเหมือนเรือเป็นเหมือนยานพาหนะ พอส่งถึงจุดหมายปลายทางเราก็ทุ่งทิ้งเรือแพนี้ อันนี้ใช้กายนี้ เรียนรู้กาย ใช้มือล้างมือใช้เท้าล้างเท้าใช้สุขล้างทุกข์ ใช้ลมหายใจนี่แหละล้างการเกิดแก่เจ็บตายล้างความคิด อันนี้เป็นเรื่องนี่สิ่งที่ดีพระองค์ทรงสอนไว้อย่างนี้นะ อัญญาโยมทั้งหลายอยากได้ความสุขที่แท้จริงก็คือฝึกปล่อยวางอารมณ์ให้เร็วที่สุด เพราะสิ่งทั้งหลายเป็นของเกิดดับไม่มีอะไรถาวร เมื่อเราเข้าใจอย่างนี้จะเข้าใจโลกทั้งโลกโลกทั้งใบนี้โลกมนุษย์โลกเทวดา โลกสัตว์เดรัจฉานเปรตวิสัยอย่างอย่างเป็นไปอย่างนี้ ก็ขอโมทนากับท่านทั้งหลายที่โพสต์เข้ามาวันนี้มีทั้งหมดเจ็ดท่านด้วยกัน ความสุขที่แท้จริงไม่ใช่อยู่ที่การมีแต่อยู่ที่การสละการปล่อยวาง ขอให้ท่านทั้งหลายฝึกอย่างนี้ปล่อยวางไปจนขนาดไม่มีตัวตนนั่นแหละก็ถึงที่สุดแห่งทุกข์แล้ว ทุกข์มันสุดตรงนั้นแหละ เมื่อไม่มีการยึดมั่นถือมั่นแล้วไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนของเรามันสุดไปแล้วมันหมดแล้ว นั่นแหละจะพ้นทุกข์ คือจากการที่เราไม่ต้องเกิดอีกนั่นแหละเมื่อไรก็ตามถ้าเราเกิดก็พบกับ แก่เจ็บตายมีความสุขความทุกข์เป็นอย่างนี้แต่ถ้า วางจิตได้เนี่ยสุขทุกข์ไม่มีเมื่อสุขทุกข์ไม่มีก็คือไม่มีการเกิดแล้วแก่ตายที่ไหนก็จะมีอย่างเงี้ย พระองค์ทรงตรัสว่าประตูนิพพานอันนี้เราเปิดโล่งไว้แล้วแต่ขอให้เดินตาม มรรคมีองค์แปดหรืออานาปานสตินี่แหละก็จะถึงที่สุดแห่งทุกข์ อันนี้คือสุขที่แท้จริงคือการ พ้นจากการยึดมั่นถือมั่นนั่นเอง ขอโมทนาขอเจริญพร